ทุกคน ตอนนี้นะครับทุกคนครับเราห้าสิบซับแล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งใครผมผมสัญญาทุกคนนะครับ ว่าห้าสิบซับจะมา คิว แอนด์ เอ นะครับ ซึ่งใครจะ คิว แอนด์ เอ นะครับ ก็สามารถพิมพ์มาคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ใต้คลิปนี้นั่นเองนะครับ ผมจะคัดมา คลิปที่ผมจะตอบนะครับ ไม่มี เลขนะครับจำกัดนั่นเองครับ ซึ่งใครจะถามอะไรมาก็ถามมาได้เลยนะครับ รวมแม้กระทั่งแอดมินนะ แต่แอดมินมันถามเยอะนะเพราะคนอื่นถามบ้างโอเคนะครับก็ คลิปนี้จะประกาศแค่นี้แหละครับ ซึ่งก็ใครอยากจะรู้อะไรผมก็คอมเมนต์ได้นะครับ แต่คำถามไหนที่มันแบบโอ้โห โอ้ my god นี่มันนี่ชัดๆผมก็จะไม่ตอบนะครับ ตอนนี้อ้ำโอเค ก็ ประกาศแค่นี้แหละครับ แล้วก็ เราจะทำคลิปต่อๆไปจนถึงหนึ่งร้อยแล้วก็ คิว แอนด์ เอ แล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบก็ คิว แอนด์ เอ ครับ ทุกๆห้าสิบนะเราจะ คิว แอนด์ เอ หมดครับ แต่ถ้าคำถามเดิมแล้วก็จะไม่ตอบนะ เพราะว่าคือ ไม่รู้จะตอบอะไรคำถามเดิมก็ไปดูคลิปย้อนหลังได้ โอเคทุกคนครับ ก็ประกาศแค่นั้นแหละ สวัสดีครับ อย่าลืมมาดูช่องผมด้วยนะครับ โอเค